ก็ต้องถามว่าวันนี้เราอยู่ในการเมืองการปกครองที่ถูกล้มล้างแล้วเหรอเราปล่อยให้คนไม่กี่คนนะครับใช้กลไกทางกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้เนี่ยดำเนินการต่อไปเนี่ยคำถามก็คืออะไรคือความเป็นธรรมของคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอะฮะ
เมื่อถูกถามถึงกรณีพรรคเพื่อไทยเจอบิ๊กเซอร์ไพรส์ถูกยื่นคำร้องศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคหลังปล่อยให้นายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นคนนอกครอบงำพรรคทางด้านของรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนให้ความเห็นว่าแม้จะไม่เห็นด้วยกับการบริหารประเทศของพรรคเพื่อไทยแต่ก็ไม่เอานิติสงคราม
เดี๋ยวนะครับมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะมาเกี่ยวกันนะครับ มันไม่น่าจะมาเกี่ยวกันคือ คือยิ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย ว่าเหตุการณ์ในอดีตมันเป็นเหตุการณ์ที่มันล้มล้างการปกครองการเมืองการปกครองเนี่ย ก็ต้องถามว่าวันนี้เราอยู่ในการเมืองการปกครองที่ถูกล้มล้างแล้วเหรอ คือถ้ามัน วันนี้การเมืองการปกครองมันก็ลักษณะแบบเดิมนะครับผมคิดว่าพฤติการของสภาชุดที่แล้วนะครับไม่น่าจะเอามาผูกโยงว่ามันเป็นการล้มล้างการเมืองการปกครองได้นะครับ บางทีเนี่ยผมคิดว่า มันต้องคิดจริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้มันก็จะมีบรรดา ไม่รู้เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับแต่มันเป็นอาชีพนักร้องเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นต่อไปแบบนี้ไม่รู้จบนะครับเพราะเขามองว่าเขาไม่ชอบพรรคการเมืองนี้เขาก็หาช่องทางในการร้อง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยการเมืองแบบนี้เป็นการเมืองที่ไม่ดีเลยไม่ดีต่อประชาชนทั้งประเทศเลยเราปล่อยให้คนไม่กี่คนนะครับใช้กลไกทางกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้เนี่ยดำเนินการต่อไปเนี่ยคำถามก็คืออะไรคือความเป็นธรรมของคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอะฮะ บางคนต้องลางานบางคนต้องเดินทางกลับจากต่างประเทศบางคนต้องเดินทางไปอีกเมืองนึงนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ที่ผมคิดว่าเราต้องการความเป็นธรรมให้กับคนที่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับ